สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับเรื่องเล่าจากไกรลาสในคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องของนางอุลูปี พระอรชุน เจ้าชายปาณฑพองค์ที่3เป็นยอดนักรบและเป็นยอดนักรัก มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทุกทิศในชมพูทวีป เป็นที่นิยมชื่นชอบของหญิงทั้งหลายทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์ ในบรรดาเจ้าชายปาณฑพพี่น้องทั้ง5องค์แห่งจันทรวงศ์ พระอรชุนเป็นผู้มีชายามากที่สุด มากเสียจนบางครั้งท้าวเธอก็ลืมไปว่าใครเคยเป็นภรรยามาบ้าง อย่างไรก็ตามพระองค์ก็มีความรักและเทิดทูนหญิงหนึ่งเป็นพิเศษ แต่เพียงนางเดียว หญิงนั้นคือพระนาง เทราปที หรือกฤษณา ผู้ดำรงตำแหน่งอัครมเหสีของเจ้าชายปาณฑพทั้ง5พระองค์ ร่วมกัน โดยมีข้อตกลงระหว่างกันเป็นกฎตายตัวว่า นางจะอยู่กับเจ้าชาย5พระองค์คือ ยุทธิเสถียร ภีมะ อรชุน นกูลและสหเทพ โดยสลับเวียนเปลี่ยนกันไปองค์ละ1ปี และในระหว่างเวลาที่นางประทับอยู่กับเจ้าชายองค์ใด องค์อื่นๆจะเข้ามาข้องเกี่ยวไม่ได้เป็นอันขาดจนกว่าจะครบกำหนด1ปี และขึ้นรอบของเจ้าชายองค์ต่อไป ปรากฏว่าเจ้าชายปาณฑพทั้ง5องค์ต่างก็ประพฤติตามสัญญานี้อย่างเคร่งครัด ไม่มีใครล่วงละเมิด วันหนึ่งมีพราหมณ์ผู้หนึ่งกระหืดกระหอบเข้ามาเฝ้าองค์พระอรชุน และทูลขอร้องให้ช่วยปราบปรามโจร ซึ่งมาแย่งชิงแม่โคของตนไปโดยพลการ เมื่อได้รับแจ้งว่ามีผู้ร้ายบังอาจข่มเหงพระสกนิกรของพระองค์ ถึงเพียงนั้น เจ้าชายก็พิโรธมาก รีบผุนผันกลับตำหนักเพื่อหยิบธนูคู่พระหัตถ์ออกไปปราบปรามเหล่าร้าย ด้วยความรีบร้อนจนเกินไป ทำให้เจ้าชายเผลอวิ่งผ่านเข้าไปในตำหนักของพระ ยุทธิเสถียรผู้เป็นพี่ใหญ่ เพื่อจะตัดออก ไปสู่ตำหนักของพระองค์ โดยลืมไปว่าเวลาดังกล่าว นั้นเป็นช่วงเวลาที่พระยุทธิเสถียรประทับอยู่ด้วยกับนางเทราปที เมื่อพระอรชุนพรวดพราดเข้าไปในเวลาที่นางกำลังนั่งสนทนาอยู่กับ พระราชาอย่างสนุกสำราญ พระยุทธิเสถียรเหลือบมาเห็นก็ตรัสถามว่าอรชุนน้องรัก เจ้าเข้ามาทำไม เจ้าลืมไปแล้วหรือ ว่านี่เป็นที่ระโหฐานของพี่กับเทราปที เจ้าชายหนุ่มตกพระทัยเป็นกำลังรีบทรุดองค์ลงถวายบังคม ก้มหน้านิ่งอยู่ ไม่ทราบว่าจะตอบอย่างไร พระยุทธิเสถียรจึงตรัสต่อไปว่าอรชุน พี่ไม่ทราบว่าเจ้ามีธุระ ร้อนรนด้วยเรื่องใด แต่จะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ เจ้าคงจำคำสัญญาระหว่างเราพี่น้องได้ดีมิใช่เหรือ พี่ไม่จำเป็นต้องเตือนความทรงจำของเจ้าอีก เจ้าจงออกไปจากพระนคร ท่องเที่ยวจาริกแสวงบุญไปในที่ต่างๆ1 ปีเพื่อไถ่บาป คือการละเมิดปฏิญญานี้ ครบ1 ปีแล้วจึงรีบกลับมาเถิด พี่ให้อภัยแก่เจ้า แต่สัญญาต้องเป็นสัญญา เจ้าชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายก้มลงกราบแทบพระบาทของพระเชษฐาแล้วทูลลาเสด็จออกจากเมืองอินทรปรัส ร่อนเร่พเนจรไปในป่าใหญ่ และออก ทุ่งคุรุเกษตรอันไพศาล แลละลิ่ว จดขอบฟ้า มุ่งสู่ทิศตะวันออกอันเป็นสาลีเกษตรระหว่างทิวเขาและ แนวป่าโปร่งเขียวขจี ในที่สุดหลังจากรอนแรมมาหลายสัปดาห์ ก็บรรลุถึงชายฝั่งแม่น้ำคงคาอันกว้างใหญ่ มีกระแสน้ำใสสะอาดดั่งแก้ว ไล่ทยอยเป็นเกลียวคลื่นขาวพร่างพรายกระทบหาดทรายไม่ขาดระยะ เจ้าชายหนุ่มผู้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาจากการเดินทางตรากตรำตลอดวัน ก็ทรุดกายลงนั่งอย่างอ่อนแรง ตั้งใจว่า พักพอหายเหนื่อยแล้วก็จะลงไปอาบน้ำให้เย็นกายสบายใจ ทันใดก็บังเกิดเสียงดังซ่าสนั่นขึ้นจากกลางสายน้ำ เมื่อสายน้ำม้วนเป็นเกลียวขึ้นสู่อากาศ แล้วแตกกระจาย ร่วง พลูราวกับสายฝนที่โปรยลงมาอย่างหนัก และในท่ามกลางม่านแก้วแห่งฝอยน้ำนั้นเอง สตรีนางหนึ่งก็ก้าวออกมาด้วยลักษณะอันงามสง่า ราวกับเป็นนางพญา หญิงผู้งามประหลาดดั่งนางอัปสรผู้นี้ ก้าวขึ้น มาสู่ฝั่งพร้อมกับยิ้มแสดงความเป็นมิตร อรชุนรีบลุกขึ้นยืนด้วยความแปลกใจ และจ้องมองภาพประหลาดด้วยความสนเท่เป็นล้นพ้น เธอเป็นใครกัน เป็นอัปสรอยู่ในน้ำหรือ เจ้าชายถามด้วยความประหม่า เหตุใดจึงทรง ทักทายหม่อมฉันเช่นนี้ หม่อมฉันสวยเหมือนอัปสรกระนั้นหรือ นางยิ้มพรายด้วยจริตอันยั่วยวน หม่อมฉันเป็นนาคต่างหาก น้อยคนจะมีโอกาสได้เห็น เพราะหม่อมฉันอยู่ในที่ที่ซึ่งใครๆไปไม่ถึง หม่อมฉันอยู่ในถ้ำทิพย์ใต้แม่น้ำคงคา ตรงต้นกำเนิดของแม่น้ำนี้คือที่ หรทวารประตูพระอิศวรอันเป็นที่ซึ่งพระคงคาตกจากพระเมาลีมวยผมของพระศิวะเป็นเจ้าลงสู่โลก ก็หรทวาร นั้นอยู่ไกลจากนี่หนักหนา เธออุตส่าห์มาถึงที่นี่ทำไมเล่า หม่อมฉันมารับพระองค์ นางตอบพร้อมกับก้มหน้าด้วยความขวยอาย เราไม่เข้าใจ หม่อมฉันก็คิดเช่นนั้น พระองค์จะเข้าใจได้อย่างไร แม้แต่ชื่อของหม่อมฉันพระองค์ก็ไม่เคยรู้จัก ก็เธอชื่ออะไรเล่า หม่อมฉันชื่ออุลูปี เป็นธิดาของพญานาคเการพผู้เป็นใหญ่เหนือนาคทั้งปวงในถิ่นเขาหิมาลัย หม่อมฉันเป็นผู้รู้กาลเวลาทั้งสาม คืออดีต ปัจจุบัน และอนาคต ถ้าหม่อมฉันไม่มาพบพระองค์ในปัจจุบันนี้ ในอนาคตหม่อมฉันจะช่วยเหลือพระองค์ได้อย่างไร ทำไม เธอต้องช่วยเรา พระอรชุนตรัสอย่างหยิ่งในตนเอง เราเป็นวีรบุรุษผู้รบชนะทั้ง10ทิศมาแล้ว ไม่มีใครหาญสู้เราได้ เราจะต้องพึ่งความช่วยเหลือจากผู้หญิงอย่างเธอทำไม เธอพูดเพ้อเจ้อเกินไปเสียแล้ว ถ้าพระองค์ ล่วงรู้กาลอนาคตอย่างที่หม่อมฉันรู้ พระองค์จะไม่พูดอย่างนี้เลย อุลูปีตัดบท พระองค์ ไปกับหม่อมฉันเถิด หม่อมฉันจะพาพระองค์ไปอยู่ด้วยกันที่หรทวาร เราจะอยู่ด้วยกันในถ้ำทิพย์ใต้สายน้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ กาลเวลาจะผ่านไปพร้อมกับความสุขอันเป็นอมตะ เราจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียให้หมดสิ้น เวลา6 เดือนที่เราอยู่ด้วยกันอาจจะสั้นเกินไป แต่ ทุกๆนาทีจะมีค่ามากจนพระองค์จะลืมไม่ได้ตลอดชั่วชีวิต ถึงพระองค์จะได้พบหญิงอื่นอีกนับไม่ถ้วน จะทรงมีชายาอีกมากมาย แต่ชื่ออุลูปีจะสถิตอยู่ในความทรงจำของพระองค์ไปชั่วกาลปาวสาน นางจ้องตาอรชุนแน่วนิ่งขณะที่พูดเหมือนจะสะกดให้ตกอยู่ในภวังค์และเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบาหลับตาสิ เจ้าชายหนุ่มหลับตาลงตามประกาศสิทธิ์ทันใดนั้นเอง นางนาคอุลูปีก็ปราดเข้าอุ้ม โอบพระอรชุนไว้ด้วยความฉับไวราวสายฟ้าแลบและพุ่งตัวลงสู่แม่น้ำคงคาดำดั้นขึ้นไปสู่หรทวารเข้าสู่ถ้ำทิพย์ในชั่วพริบตา คูหาทิพย์ณหรทวาร อันสุด ลึกสุดหยั่งเป็นดั่งวิมานทิพย์ใต้สายน้ำสว่างไสวโรจน์ เรืองด้วยแสงแก้วมณีแวววาวระยิบระยับ ไปทั่วทุกหนทุกแห่ง และรัตนคูหานั้นก็แบ่งเป็นห้องใหญ่น้อยมีหลืบมีช่องติดต่อกัน บางแห่งก็เป็นฉากทองฉลุลวดลายงดงาม งามราวกับฝีมือเทพนิมิต พระอรชุนมารู้สึกตัวตื่นขึ้นก็เมื่อได้ยินเสียง กระพรวนทองดังกุ้งกริ้งจากวลัยบาทที่ข้อเท้านางงามทั้งหลายอันขยับย่างไปมาขณะนำโภชนาหารและเสื้อผ้าอาภรณ์ตลอดจนกุณฑีทองเข้ามาวางตั้งเป็นระเบียบใกล้แท่นบรรทม เมื่อลืมตาขึ้นก็เห็นหลังไวๆของนาง บริจาริกาเหล่านั้นกำลังหายลับไปหลังหลืบม่าน และอุลูปีนาคนารีผู้งาม ราวอัปสรสวรรค์เดินเข้ามานั่งอยู่เคียงข้าง อรชุนรีบกระถดกายออกห่างทันทีแล้วกล่าวว่า เราต้องขออภัยเธออุลูปีเธอคงไม่ทราบว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาถือศีล1 ปีระหว่างท่องเที่ยวจาริกแสวงบุญเป็นการไถ่โทษที่เราผิดสัญญาต่อพี่ของเราเราไม่อาจจะข้องเกี่ยวกับหญิงใดๆได้แม้แต่เธอซึ่งเราคิดว่าเป็นสตรีที่งามเลิศควรแก่การใฝ่ฝัน เราจำเป็นต้องปฏิเสธเธออย่าได้ถือโทษโกรธเราเลยอุลูปียิ้มด้วยความขบขันโอ้พระเกานะเตยะไฉนพระองค์จึงตรัสดังนั้นพระองค์คิดว่าหม่อมฉันไม่รู้หรือว่าพระองค์เสด็จออกมาจากพระนครด้วยเรื่องอันใด เงื่อนไขที่พระองค์มีต่อพระเชษฐาและพระนางกฤษณาเป็นเรื่องของพระองค์กับบุคคลอื่นหาได้มีส่วนผูกพันต่อหม่อมฉันไม่ถ้าพระองค์จะถูกห้ามมิให้ทรงเก็บดอกนิลุบลในสระโบกขรณีเพราะเป็นการ ละเมิดกฎข้อบังคับก็มิได้หมายความว่าจะทรงถูกห้ามมิให้เด็ดดอกไม้อื่นมิใช่หรือและถ้าจะว่าไปแล้วโดยการเปรียบอย่างต่ำต้อยน้อยค่าหม่อมฉันก็เป็นเหมือนดอกไม้ริมทางที่ทรงผ่านมาพบเห็นเท่านั้น ดอกไม้ริมทางจะมีค่าควรเด็ดดมหรือจะชมเชยเล่นก็ขึ้นอยู่กับความปรารถนาของพระองค์เท่านั้นมิใช่หรือจะมีกฎเกณฑ์หวงห้ามอันใดสำหรับดอกไม้ป่าเล่าอุลูปีโฉมงามอย่ากล่าวคำดูหมิ่นตนเองเช่นนี้เธอไม่ใช่ดอกไม้ป่าไม่ใช่ดอกไม้ริมทางแท้จริงเธอคือดอกไม้สวรรค์ มันทารก ควรแก่การทนุถนอมเชยชมของทวยเทพเท่านั้น เราหาคู่ควรแก่เธอไม่ แต่หม่อมฉันรักพระองค์ หม่อมฉันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าโดยความจริงหม่อมฉันก็เป็นเพียงหญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีความรักจากใจจริง แต่ชายที่ตนเลือกสรรแล้วเพียงผู้เดียว หม่อมฉันถือว่าความรักเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ มีคุณค่า มิใช่สิ่งต่ำช้าเลวทราม และการที่หม่อมฉันบอกรักแก่พระองค์ก่อน อาจทำให้พระองค์เข้าใจผิด คิดว่าหม่อมฉันเป็นหญิงไร้ความอายหรือกากัน แต่ถ้อยคำของหม่อมฉันเป็นสัจจะ ซึ่งจะ คงทนต่อการพิสูจน์ในทุกกาลเวลา หม่อมฉันผิดหรือที่กล่าวถ้อยคำนี้ อุรูปีเธอไม่ผิดหรอก ตรงกันข้าม เราซาบซึ้งในถ้อยคำและน้ำใจของเธอมาก เธอไม่ใช่หญิงคนแรกที่รักเรา มีหญิงอื่นอีกมากมายที่รักเรา แต่ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่กล้าบอกรักเราก่อน เราเพียงแต่ประหลาดใจเท่านั้นว่าเธอไม่เหมือนกับหญิงอื่นๆ และถ้า จะว่าไปเธอก็จะเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่พิเศษสุดที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อน เหมือนภาพในความฝัน ซึ่งจะชื่นชมได้ก็แต่ในฝันอันบรรเจิดเท่านั้น ไม่อาจจะลืมตาตื่น เพราะแสนเสียดายว่าเมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว จะไม่มีวันได้พบเห็นอีกต่อไป โอ้พระสัก กระสูนุ หม่อมฉันยินดีที่พระองค์เข้าใจและไม่ดูหมิ่นหม่อมฉัน ทรงทราบหรือไม่ว่าหม่อมฉันรอพระองค์นานเท่าใด ก็คงไม่นานไปกว่าที่เธอได้ยินกิตติศัพท์ของเราในฐานะยอดนักรบจะกี่สิบปีเล่า หม่อมฉันรอพระองค์มานานพันปีแล้ว รูปีกล่าวยิ้มยิ้ม พระองค์คงลืมไปแล้วกระมังว่าหม่อมฉันเป็นนาค อันเป็นสัตว์ทิพย์พิเศษ มีสภาพกึ่งเทวดากึ่งอมนุษย์ และการที่จำศีลภาวนาอยู่ในถ้ำทิพย์ใต้แม่น้ำคงคา อันศักดิ์สิทธิ์ จะทำให้หม่อมฉันมีอายุยืนยาวหลายหมื่นปี หรืออาจจะอยู่ต่อไปจนสิ้น มันวันตระ หรือชั่วอายุของโลกนี้ก็ได้ เวลาของหม่อมฉันมีมากเหลือเกิน มากจนไม่อยากจะจดจำ แต่เวลาของพระองค์สิ ช่างสั้นนักหนา นางถอนใจยาวและนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จึงกล่าวว่า แต่จะอย่างไรก็ตาม เวลาของความสุขเป็นสิ่งที่มีค่าและผ่านไปเร็วเหลือเกิน เร็วยิ่งกว่าความเร็วของสิ่งใดๆในโลกทั้งปวง ความรัก ความสุข มาถึงใคร แม้นมิหยิบมิฉวยไว้ผ่านพ้นไปแล้วก็จะได้แต่เสียดาย เพราะไม่อาจจะได้พบพานอีก พระองค์อยู่กับหม่อมฉันเถิด ในถ้ำทิพย์อันเป็นสถานบรมสุขนี้ เมื่อถึงเวลาแล้วหม่อมฉันจะส่งพระองค์กลับไป หม่อมฉันจะไม่เหนี่ยวรั้งพระองค์ไว้อีก นี่เป็นสัจจวาจาของหม่อมฉัน พระอรชุนประทับเสวยสุขอยู่ด้วยกับอุลูปี นานครบ6 เดือนก็จากกัน อุลูปีนำพระอรชุนขึ้นมาส่งยังฝั่งแม่น้ำคงคาแล้วกล่าวว่า หม่อมฉันขออำลาไปก่อน เราจะจากกันตรงนี้และจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งในกาลภายหน้า จงฟังคำหม่อมฉันให้ดี ลูกของเราที่จะเกิดขึ้นในเวลาอีกไม่นานนี้ จะเป็นชายที่แกล้วกล้า เพราะสืบสายโลหิตมาจากพระองค์ เขาจักได้นามว่าอิราวัต เมื่อเติบโตขึ้นแล้ว เขาจะมีกำลังช่วยเหลือพระองค์ในมหาสงครามณทุ่งกุรุเกษตร อันจะเป็นมหายุทธการ ที่จะติดตรึงอยู่ในความทรงจำของชาวโลกชั่วนิรันดร เป็นสงครามที่น่าสยดสยองหนักหนา แต่ก็มีเกียรติยศยิ่งใหญ่ บัดนี้ เมื่อพระองค์จะทรงจากหม่อมฉันไป ขอให้เสด็จไปทางทิศตะวันออก เพื่อไปสู่แคว้นมณีปุระ ณ ที่นั้นลิขิตของพระธาดาพรหมได้กำหนดไว้แล้วว่า พระองค์จะได้พบกับจิตรางคทา วีรสตรีโฉมงามแห่งมณีปุระ และพระองค์จะได้นางเป็นชายา พระองค์จะมีโอกาสมีโอรสกับนาง โอรสของพระองค์ผู้นี้แหละจะฆ่าพระองค์ในอนาคต และหม่อมฉันจะเป็นผู้กำหนดไว้แล้วว่าจะมาช่วยชุบชีวิตขึ้นใหม่ นี่เป็นเหตุผลตั้งแต่ที่เราพบกันครั้งแรก ซึ่งหม่อมฉันได้พูดไว้ว่าหม่อมฉันจะมาเป็นชายาของพระองค์ให้ได้ เพราะถ้าหม่อมฉันไม่ได้เป็นภรรยาของพระองค์แล้วไซร้ หม่อมฉันจะช่วยชุบชีวิตสามีของหม่อมฉันให้ฟื้นคืนมาได้อย่างไร หม่อมฉันเป็นผู้เดียวในโลกที่ได้รับมนต์มฤตสัญชีวินีอันเป็นมนต์ชุบชีวิตจากพระศุกร์ผู้ได้รับการประสิทธิ์ประสาทมนต์นี้จากองค์พระศิวะเป็นเจ้าบัดนี้ พระศุกร์ได้ละโลกนี้ไปประทับอยู่ในสวรรค์แล้ว หม่อมฉันจึงเป็นผู้เดียวที่จะช่วยชีวิตพระองค์ได้ ขอให้พระองค์เสด็จไปเถิด เราคงจะได้พบกันอีก หม่อมฉันขอทูลลา อุลูปีนาคนารีจากไปแล้วพระอรชุนก็เสด็จจาริกแสวงบุญต่อไป และเหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่อุลูปีได้ทำนายไว้ทุกประการ กาลเวลาผ่านไปและมหาสงครามอันยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างกษัตริย์สองฝ่าย คือฝ่ายปาณฑพและฝ่ายเการพก็เกิดขึ้นณทุ่งกุรุเกษตร การสงครามมหาภารตยุทธ อันใช้เวลาในการสับประยุทธ์ 18 วันนั้น ได้ล้างผลาญชีวิตของคู่สงครามลงหลายล้านคน และยุติลงโดยฝ่ายปาณฑพได้ชนะเด็ดขาด เมื่อเจ้าชายองค์ใหญ่ปาณฑพคือพระยุทธิเสถียรได้ขึ้นครองราชสมบัติณเมืองหัสตินาปุระ พระองค์ได้ปกครองแว่นแคว้นด้วยความยุติธรรมและเมตตาธรรม ประกอบด้วยความปรีชาสามารถทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด ถึงคราวที่จะทรงสถาปนาพระองค์เป็นจักรพรรดิเจ้าโลก จึงจัดการให้ทำพิธีราชสูยะเป็นพิธีอัศวเมธเพื่อเปิดเผยเดชานุภาพไปทั่วโลก ในการทำพิธีอัศวเมธนั้นได้มอบหมายหน้าที่ให้พระอรชุนผู้เป็นอนุชา เป็นผู้นำกองทัพติดตามม้าสำคัญ ม้าอุปการไป ในแคว้นต่างๆ ปราบปรามได้อาณาจักรมาเป็นประเทศราชมากมายในที่สุดก็นำกองทัพมาถึงแคว้นมณีปุระ อันเป็นดินแดนที่พระองค์เคยจาริกมาในสมัยก่อน และได้นางจิตรางคทาราชธิดาของราชาแคว้นนี้เป็นชายา บัดนี้โอรสของนางอันเกิดจากพระอรชุนเจริญวัยเป็นหนุ่มฉกรรจ์ชื่อว่าพระพรุวาหนะ ได้ขึ้นครองราชย์แทน พระอายิกาและพระพารุวาหนะไม่รู้จักกับพระอรชุนผู้เป็นบิดาของตน จึงได้ทำสงครามกันอย่างดุเดือด ปรากฏว่าอรชุนผู้เป็นทศทิศวิชัย ผู้ชนะ10ทิศผู้ไม่เคยแพ้ใครเลย ต้องพ่ายแพ้เป็นครั้งแรก และถูกฆ่าในสมรภูมิ ในทันทีที่พระอรชุนล้มลงสิ้นชีวิตในสนามรบนั้นเอง อุลูปีนาคนารี พร้อมด้วยโอรสคืออิราวัตก็ปรากฏตัวขึ้น อุลูปีมิได้รอช้ารีบเข้าประคองศพสามีขึ้นวางบนตัก หักห้ามใจระงับความโศกและความสงสารอันประดังเข้ามาในใจอย่างท่วมท้น ยกมือกระทำอัญชลีเหนือศีรษะ รำลึกถึงคุณอาจารย์ คือพระสุขเทพฤาษี สำรวมใจร่ายมนต์มฤตสัญชีวินี แล้วเป่าลงบนร่างของพระอรชุนทันที พระอรชุนก็ฟื้นคืนชีพ แลเห็นอุลูปีอิราวัตจิตรางคทา และ พระพรุวาหนะ มาเฝ้าอยู่พร้อมหน้าก็ทราบได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อพระพารุวานะเข้ามาขออภัยโทษที่ได้กระทำปิตุฆาตเพราะความไม่รู้จัก พระอรชุนก็ยกโทษให้ แต่สิ่งที่จอมนักรบข้องใจอยู่ไม่หายก็คือ พระองค์พ่ายแพ้ได้อย่างไร คนอย่างเราเจ้าชายผู้วีระรำพึงแผ่วเบา รบชนะมาทั่วทุกทิศไม่มีใครสามารถเอาชนะเราได้ เราคือทศทิศ วิชัย เหตุไฉนจึงพ่ายแพ้แก่เจ้าหนุ่มผู้ไร้ชื่อเสียงอย่างพระพารุวาหนะ มิหนำซ้ำยังเป็นบุตรของเราเองด้วย ไม่แปลกหรอกพระองค์ที่รัก อุลูปีกล่าวยิ้มยิ้ม พระองค์ลืมไปเสียแล้วหรือว่าหม่อมฉันเคยทูลไว้ว่าอย่างไร เมื่อก่อนจากกันครั้งกระโน้นว่าพระองค์จักต้องสิ้นชีวิตก่อนกำหนด เหตุผลก็คือ ในมหายุทธสงครามนั้นพระองค์ได้ประหารพระภีสมะผู้เป็นอัยกาด้วยลูกธนูอันมากหลาย เสียบร่างของเจ้าชายภีสมะจนเต็มแน่นไปหมด แทบจะหาช่องว่างมิได้ และการประหารเจ้าชายเฒ่าครั้งนั้นก็มิได้ถูกครรลองครองธรรมแห่งการยุทธ เพราะอาศัยกลโกงของสิขันทิน บาปกรรมครั้งนั้นเป็นโทษ ที่ พระแม่เจ้าคงคาเทวีผู้เป็นมารดาของเจ้าชายภีสมะ และบรรดาเทพคณะวสุไม่อาจจะอภัยให้ได้ จะสาปให้พระองค์ลงนรก แต่พระบิดาของหม่อมฉันคือเการพ นาคราชทูลวิงวอนขอผ่อนปรนโทษให้ พระคงคาจึงลดคำสาปลงโดยให้พระองค์ถูกพระพารุวาหนะฆ่าตายเสียก่อน และให้หม่อมฉันมาชุบชีวิตให้ใหม่ ขอจงทราบเหตุผลดังนี้เถิด เมื่ออุลูปีกล่าวจบก็กราบลงแทบพระบาทของสามี แล้วกล่าวอำลา หน้าที่ของหม่อมฉันสิ้นสุดลงแล้ว ถึงคราวต้องจากกัน พระองค์ต้องเสด็จคุมกองทัพปราบปรามแว่นแคว้นต่างๆต่อไปจนกว่าพิธีอัศวเมธจะสำเร็จ หม่อมฉันขอทูลลา เมื่อไรเราจะได้พบกันอีก เจ้าชายละล่ำละลักถาม รีบเข้าประคองนางไว้ จะพบหรือไม่พบกันอีก ไม่ใช่เรื่องสำคัญอันใด พระองค์จะสนพระทัยไปทำไม ถึงจะไม่ได้พบกันอีก ชั่วกาลปาวสาน พระองค์ก็เป็นชายคนเดียวที่สถิตอยู่ในดวงใจของหม่อมฉัน หม่อมฉันอาจจะต้องอยู่ ไปอีกหลายพันปีหลายหมื่นปี แต่พระองค์เป็นมันตรัยชน คนที่ต้องตาย พระองค์ต้องคิดถึงหม่อมฉันไปได้อีกนานสักเท่าใด ร่างของนางหายวับไปกับตา เหมือนสายลมที่รำเพยพัดผ่านไปแล้วไม่หวนกลับมาอีก จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องนางนาคอุลูปี พบกับเรื่องเล่าจากไกรลาสได้ใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ